ผู้ว่าการกรุงเทพมหานคร ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด ได้ร่วมกัน
กระทรวงที่บริหารราชการอยู่ในพื้นที่ภายใต้การนำของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดไปในเกือบทุกหมู่บ้าน ตามสถิติที่ผมเห็นเนี่ยมันก็มี ไปทั่วทุกที่ ไปในซึ่งก็เป็นเรื่องที่ควบคู่กันไป จังหวัดต่างๆเรามี ผู้มีอิทธิพลมาก ปัญหาหลายอย่างของประชาชนไม่ว่าผู้ใหญ่บ้านทั้งที่นี่และที่อยู่ในส่วน ราชการของมหาดไทยและพนักงานกระทรวงมหาดไทยทุกท่านนะครับ จริงๆต้องบอกว่าวันนี้ผม รู้สึกภูมิใจนะครับ ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของกระทรวงมหาดไทย เพราะกระทรวงมหาดไทยเป็นกระทรวงที่มีกลไก ครบถ้วนนะครับที่สามารถประสานกับทุกภาคส่วนได้ ในทั่วทุกจังหวัดทั้งประเทศนะครับแล้วเรื่องที่เราจะพูดในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของกระทรวงที่ ถ้าหากเราสามารถรวบรวมแล้วก็ ดึงเอาความร่วมมือของเราทุกจังหวัด เอานโยบายรัฐบาลไป ดำเนินการให้สู่ถึงสื่อถึงมือพี่น้องประชาชนในการที่จะ เอานโยบายต่างๆมาแปลให้เป็นรูปธรรมแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนได้ เรามีเอกสารที่พิมพ์เป็นนโยบายให้ในรายละเอียดท่านคงไปอ่านทำความเข้าใจนะครับได้ คือสามไร้ทุกข์และห้าสร้างสุขซึ่งมีอยู่ใน เอกสารเรียบร้อยแล้วนะครับ เกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้น ผมอยากเรียนว่าในการที่จะทำสิ่งนี้ได้เนี่ย ประเด็นแรกก็คือ เราบูรณาการให้แม่ทัพ ผู้ว่าการจังหวัดทำแล้วเรื่องที่สองก็คือ อันนี้ได้พูดก่อนที่ผมจะเข้ามาทำงานแล้วแล้วก็ผมคิดว่าวันนี้ต้องมีคำตอบ อย่างน้อยก็ต้องให้เห็นว่ามันเพิ่มขึ้นจากเดิม ก็คือผมสั่งให้มีการรีเอ็กซเรย์ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดทั้งผู้ค้าและผู้เสพยาเสพติด ทั้งในระดับหมู่บ้านชุมชนตำบลอำเภอจนถึงระดับจังหวัด แล้วอยากให้ ให้ความสำคัญกับประชาชนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์ในพื้นที่ที่เขาประสบภัยอยู่ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของพวกเขาในพื้นที่ในการแจ้งเบาะแสยาเสพติดอย่างเป็นรูปธรรมผมนอกจาก รีเอ็กซเรย์แล้ว การยกระดับ การ จัดการการดำเนินการการปราบปรามอย่างเข้มข้นต้องเกิดขึ้น ผมไม่เชื่อว่า โดยศักยภาพของผู้ว่าราชการจังหวัดของฝ่ายปกครองของฝ่ายตำรวจของฝ่ายความมั่นคงที่เกี่ยวข้องจะแก้ปัญหานี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้น จากนี้เป็นต้นไป กระบวนการตลอดสามเดือนนี้ เป็นเบื้องต้น จะต้องเห็น การตรวจสอบการพูดคุยและการสร้างหมู่บ้านสีขาวให้เกิดขึ้น แล้วต้องดำเนินการกับผู้ที่ไปมีส่วนเกี่ยวข้องทั้งผู้ค้าทั้งผู้ขายทั้งผู้ผลิตทั้งหมดเนี่ยอย่างเต็มที่ให้ได้ผลเป็นที่ประจักษ์อย่างเป็นรูปธรรมให้พี่น้องประชาชนได้เห็น ทางกระบวนการวิธีการทำงานนะครับแล้วผมคิดว่านั่นแหละคือศักยภาพที่จะแสดงให้เห็นว่าท่านมีศักยภาพที่เป็นผู้นำในยุคใหม่ที่จะสามารถบริหารจัดการและก็เติบโตขึ้นในวงราชการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผมจะใช้เกณฑ์เหล่านี้ในการที่จะพิจารณานะครับ สนับสนุนเพิ่มเติมให้คนที่ทำดีได้ได้มีโอกาสได้ตอบแทนความดีใครที่เป็นอุปสรรคที่เฉยที่ ไม่รับรู้ไม่ไม่รู้เห็นอะไรเกิดขึ้นในจังหวัดไม่รู้เห็นชาวบ้านเขาเห็นหมดเราไม่รู้เนี่ยผมว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยต้องปรับเปลี่ยนนะครับผมไม่ได้มาข่มขู่ข้าราชการหรือไม่ได้มาใช้อำนาจบาตรใหญ่แต่ผมอยากเห็นการแก้ไขปัญหาที่ประชาชนเขารู้สึกแล้วเขาอยากแก้เนี่ยให้มันแก้ได้อย่างจริงจังอันนี้ผมฝากท่านด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนที่สามก็เป็นเรื่องการสร้างพื้นที่ทั่วประเทศไทยให้ปลอดภัยสำหรับทุกคนอันนี้ก็เป็นหน้าที่โดยตรงของเราอยู่แล้วทุกจังหวัดนะครับทั้งกรุงเทพมหานครการสร้างพื้นที่ปลอดภัยพื้นที่ที่ให้ประชาชนสบายใจใช้เครื่องมือเครื่องไม้ใช้เทคโนโลยีเข้ามาทำให้เป็นเมืองสมัยใหม่ที่สามารถสร้างความปลอดภัยในพื้นที่และสร้างพื้นที่ให้มีความสุขอันนี้ก็เป็นสามเรื่องสำคัญนะครับที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่เราต้องขจัดให้ได้ถ้าเราสามารถขจัดได้มันก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ประชาชนมีความสุขมากขึ้นนะครับ กรมการปกครองอำเภอตั้งแต่ผู้ว่าเลยในฐานะเป็นแม่ทัพหนึ่ง สอดส่องดูแลช่วยเหลือประชาชนเพื่อป้องกันและปัญหาการปล่อยเงินกู้หนี้นอกระบบ ตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญและใหญ่อีกเรื่องหนึ่งที่เวลาลงไปจังหวัดเราก็ได้รับทราบเพราะฉะนั้นตรงนี้ท่านไปคิดว่าจะแก้ส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากยังไงและจะแก้ไขปัญหาที่เป็นปัญหายังไงที่เกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพลยังไงซึ่งอันนี้ทางฝ่ายปกครองร่วมกับทางตำรวจตำรวจนะครับผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ในส่วนต่างๆผมฝากด้วยนะครับถ้าจับส่วนนั้นก็คือเรื่องของ การดูแลสังคมผู้สูงอายุ วันนี้เรามีผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเยอะขึ้นเพราะว่าเราพัฒนาขึ้นมาชีวิตผู้คนก็เจริญงอกงามไปตามสิ่งต่างๆเราก็จึงมีผู้สูงอายุเนี่ยเพิ่มมากขึ้นแล้วมันมันการมันเป็นที่การที่จะมาเป็นผู้สังคมผู้สูงอายุเนี่ยมันต้องมีระบบรองรับนะครับถ้ามีระบบรองรับเราสามารถใช้ผู้สูงอายุนั้นเนี่ยมาทำอะไรที่เป็นประโยชน์ให้กับสังคมตัวเองและประเทศชาติได้มากขึ้นเรื่องนี้ฝากไปคิดด้วยในการสร้างเสริม สุขภาวะ สุขภาพที่ดี แล้วการศึกษาก็เป็นเรื่องสำคัญที่ที่เราจะเสริมสร้างพลังของคนว่ารัฐบาลจะเอาจริงหรือเปล่า เพราะถ้ารัฐบาลไม่เอาจริง เขาเอาจริงเนี่ยเขาเขาประสบความยากลำบาก ปัญหาจะเกิดขึ้นกับเขา เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องประกาศตรงนี้เลยครับ ผ่านสื่อมวลชนต่างๆไปว่า วันนี้รัฐบาลเอาจริง เราพร้อมที่จะดำเนินการต่างๆ สิ่งต่างๆที่ผมพูดไปแล้วนี่ก็คือการทำแปดนโยบายเร่งด่วนนะครับ ซึ่งทั้งหมดผูกพันเชื่อมโยงเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็เร่งสร้างสามความสุข ห้าไร้ทุกข์ให้เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชน พี่น้องประชาชนจะมีความสุข หัวใจสำคัญวันนี้ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพล ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับสถานบริการที่ผิดกฎหมายที่เป็นแหล่งมั่วสุมยาเสพติด รวมทั้งปัญหาการเข้าออก การผลิตการค้ามนุษย์การยาเสพติด และรวมทั้งเรื่องของเครือข่ายเรื่องการพนันออนไลน์และไซเบอร์ เป็นภารกิจที่สำคัญของเรานะครับ แล้วเราจะไปพูดเรื่องยาเสพติดกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ยาเสพติดต้องหมดไป ไม่ใช่เป็นเพียงความฝัน และไม่ใช่เป็นผักชีลอยหน้าที่เอามาคอยโรยหน้าให้เราเราไปตรวจแล้วเจอแล้วไม่เจอ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปหลังจากประกาศนี้แล้วถือว่าทุกฝ่ายรับทราบ และผมคิดว่านโยบายนี้เป็นนโยบายที่เข้มข้นเด็ดขาด ต้องทำให้สำเร็จ แล้วอยากเห็นเป็นรูปธรรม แล้วผมจะมีส่วนในการเข้าไปเร่งกระตุ้นแล้วก็ไปดำเนินการนะครับ หลายเรื่อง อยากให้ทุกท่านนะครับ เข้มเข้มเข้มแข็ง เคร่งครัดกับสิ่งที่ผมได้กล่าวไปแล้ว เพราะนั่นคือหัวใจของการแก้ปัญหาวิกฤตของประเทศที่ทุกคนอยากเห็นประชาชนอยากได้นะครับ อันนี้ อยากให้รวมพลังกันนะครับ โดยเฉพาะทุกจังหวัด ท่านผู้ว่าเป็นหลัก ประสานงานกับหน่วยราชการที่เกี่ยวข้อง สร้างเสริมสิ่งที่สร้างสรรค์ต่างๆให้ประชาชนได้ดีมีความสุข อันนี้จะทำให้เกิดสุขทั่วพี่น้องประชาชนทุกคนครับสวัสดีขอบคุณครับ
ขอบพระ จังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดกาฬสินธุ์ จังหวัดนค ครปฐม จังหวัดอุทัยธานี จังหวัดอุบลราชธานี และสุดท้ายกรุงเทพมหานคร แล้วนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหายาเสพติด เอาละค่ะเดี๋ยวไปภาพ Zero Drugs Thailand เย้